เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ หลังนี้นะครับ เป็นบ้านพร้อมสวนนะครับ ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่เลย ตัวบ้านสวยสภาพใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ แปลงนี้วิวภูเขาล้อมรอบครับบรรยากาศดีลมเย็นสบายครับลมโชยๆไม่วุ่นวายครับ มีความเป็นส่วนตัวนะครับสำหรับท่านที่เบื่อความวุ่นวายในเมืองนะครับ หลีกหนีมาอยู่ความวุ่นวายในบ้านสวนของตัวเองครับ กับพื้นที่กว้างๆถึงหนึ่งไร่ทำประโยชน์ได้เยอะครับ ตัวบ้านสวยสภาพใหม่ครับ นะครับ แต่ก็ไม่ไกลแหล่งความเจริญนะครับแบบนี้ไกลตลาดการค้าครับ ไม่ไกลกันอยู่อาศัยได้จริงนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเจ้าของขายเองราคาดีแน่นอนครับ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่มุ้งลวดเหล็กดัดอะไรมีให้ครบๆนะครับ มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับ ไม่ป่าครับไม่ได้อยู่หลังเดียวโดดๆครับมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาพร้อม เจ้าของปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดแล้วนะครับ เช่นมะม่วงฝรั่งพุทรากล้วยมะขามเทศขนุนนะครับ ดินดีมากครับ ปลูกอะไรก็เหมาะ มีรั้วตะข่ายกั้นล้อมรอบที่ดินนะครับ อาณาเขตชัดเจน ขุดสระไว้หนึ่งบ่อครับ เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนไว้นะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ แบบกว้างๆเลยครับ มีห้องครัว มีห้องนั่งเล่น มีพื้นที่จอดรถครับโรงจอดรถ จอดรถในร่ม ผ้าม่านในห้องนะครับ มีให้เหล็กดัดมุ้งลวดอย่างดี แล้วก็ยังแถมแอร์ แถมตู้เย็นให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่กันได้เลยทีเดียวนะครับ หลังนี้ สวยๆคุ้มๆในราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน และไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง นี่เป็นผลไม้ภายในสวนนะครับ ให้ผลผลิตแล้ว เก็บทานได้ ในสระก็มีปลา พื้นที่รอบๆครับ สวยสะอาดเย็นสบายตาครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ